เริ่มแล้วเทศกาลกินหอยตกหมึกครั้งที่ 24 ชะอำ รองผู้ว่าเมืองเพชรเป็นประธานเปิด วันที่ 13 กันยายน 2568 เวลา 19 นาฬิกา นายภคพัส สงวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินหอยตกหมึกครั้งที่ 24 ชะอำ โดยมีนายนุกูล พรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชะอำเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายวสันต์ กิติกุล นายกสมาคมโรงแรมไทย ภาคตะวันตก หัวหน้าส่วนราชการและหลายหน่วยงานเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ด้วยบรรยากาศสุดคึกคัก ณ จุดชมวิวชายหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เทศกาลกินหอยตกหมึกครั้งที่ 24 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 20 กันยายน 2568 ไฮไลท์ของงาน ซุ้มอาหารทะเลสดๆ ปีนี้มีมากถึง 61 ซุ้ม บรรยากาศสุดชิลริมชายหาด การตกหมึกและชิมอาหารทะเลสดใหม่จากทะเลชะอำ นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติหลั่งไหลร่วมงานกว่า 3,000 คนต่อวัน งานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ที่ทั้งอิ่ม ทั้งอร่อยกับอาหารทะเลสดๆ และเพลิดเพลินกับบรรยากาศทะเลสวยของชะอำ ใครยังไม่มาบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน
สาม สอง และหนึ่ง และเสียงพลุอันกึกก้องแสดงให้เห็นว่าเทศกาลกินหอยตกหมึก at ชะอำครั้งที่ 24 ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ